นีแชมเปี้ยนเกิดไกลนะครับที่สนามมวยลุมพินีรามอินทรา คู่นี้เป็นคู่ที่แฟนมวยหลายคนเนี่ยโอ้โหอยากดูมาก
เป็น ครับผมรองคู่เอกนะครับในวันที่หกมิถุนายนนะครับที่ผ่านมาเมื่อ สองสาม เดือนก่อน วันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับเจอกับพันธ์พยัคฆ์จิตรเมืองนนท์
แข้งซ้ายหนักแรงด้วยกันครับ มุมแดงวันฉลองเจ้าของฉายา ซ้ายอันธพาล
ครับ
ฉายาไม่ค่อยน่าครบเท่าไหร่ครับ
<laughs>
ส่วนน้ำเงินเนี่ยซ้ายก้านยาว
ครับเป็นซ้ายที่ก้านยาวนี่ก็หมายถึงทั้งความยาวด้วยหมายถึงทุเรียนเมืองนนท์ด้วยแหละครับทุเรียนก้านยาวเพราะแกนี่ซ้อมอยู่จิตรเมืองนนท์
อืม
คู่นี้เป็นการเจอกันในไฟท์ที่สองนะครับเพราะว่าครั้งครั้งแรกเนี่ย วันฉลองชนะคะแนนมา
แบบเบียดเลยนะวันนั้น
ใช่ครับ ชนะด้วยความเก๋าเลยครับ ในไฟท์แรกที่การอ่าเป็นการเจอกัน ส่วนไฟท์นี้ในศึกลุมพินีแชมเปี้ยนเกิดไกลเป็นการล้างตาครับไฟท์ที่สอง พันพยัคฆ์นี่เจ้าคล้าวครับ อายุยังน้อยยังแค่ประมาณสิบเจ็ดครับ สูงยาวเหลือเกิน วันฉลองนี่ได้เก๋ากว่าเยอะครับแต่รูปร่างเสียเปรียบ
พี่ขาวในตอนนี้โอ้โหทองกวาวต้องบอกว่าแจ่มเหลือเกิน
อือหือ
นะ ไปส่องใน Facebook ตลอดเลย
พันพยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ตอนนี้เปลี่ยน Facebook เป็นอะไรนะขาวจุ๊บ
ขาวจุ๊บตั้งแต่มีความรักนี่โอ้โหทุกอย่าง
<laughs> เปลี่ยนชื่อเฟซนะฮะ
ทุกอย่างเป็นสีชมพูครับ
ว่าสาวๆกับนักมวยเป็นของคู่กัน มาดูยกที่สามแข้งซ้ายกับแข้งซ้ายครับดูจังโอ้โหดูการกด กดลงมาสตรีของพันพยัคฆ์เนี่ยวันฉลองหายไปเลยครับ
รูปร่างสูงยาวกว่าพอสมควรครับพันพยัคฆ์ แต่ถ้าพูดถึงความหนักความโหดในวันฉลองก็ไม่เป็นรองนะ
เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้ฉายาว่าซ้ายอันธพาลแน่นอน
นี่ครับเตะแต่ละทีเนี่ยโอ้โหเอ้าเตะซ้ายต่อยซ้ายคืนมาเหมือนกันนี่แหละครับ
นี่ครับ
ถ้าเด็กมันห้าวเด็กมันไม่กลัวรุ่นพี่เนี่ยเป็นเรื่องนะอุ้ยโดนซ้ายครับ
เดือดร้อนเหมือนกันครับวันฉลอง
เข้าไปอย่ารับมากนะครับโดนหมัดไปอีกแล้วครับ
เตะไม่ถึงด้วยครับเสียเปรียบช่วง
แต่ไฟนี้นี่ พันพยัคฆ์เตรียมหมัดมาเป็นพิเศษครับ ต่อยเข้าไปที่หน้าเยอะแล้วนะ
รู้ครับ รู้เลยครับว่าวันฉลองเสียเปรียบตรงไหน พยายามขยับเข้าหาวันฉลองเป็นรองอยู่ โดนหมัดนำมาอีกครับมีหมัดคืนจับได้เตะไม่ถึงอีกครับ
โดนโดนหมัดเหมือนจะหยุดครับ
ดูครับโอ้ยเตะสูงมาดียังติดแขนครับ เกือบไป
โดนอาวุธเหมือนจะหยุดเหมือนกันเมื่อสักครู่ครับเอา แหมโดนหมัดโดนเข่าไปเยอะเหมือนกันนะครับวันฉลองต้องเดินเร็วกว่านี้ครับ คิดช้าทำช้าน้องเตะกระเด็น เดินมา ต่อยลำตัวโดนดักด้วยเข่าอีกแล้วครับ แม่น้องคนนี้นี่อาวุธหนัก ดูครับที่มุมครับจิตรเมืองนนท์มากันบานครับ เดิน วงในครับเด้งซ้ายมาครับวันฉลอง เอากดคอมาตีได้ไม่ได้ครับ ถ้าวงในเนี่ยไม่ได้เปรียบเลยนะครับแล้วหักล้มมาอีก ไปกันใหญ่ครับหมดยกที่สาม
แม่ถือว่าเสียเปรียบรูปร่างเยอะครับสำหรับวันฉลองเนี่ย ต้องหาทางแก้เกมนะครับ ทีมงาน พี เค แสนชัยมวยไทยครับ นำโดยเสกแขก มาดูยกที่สี่ครับ แหมพันพยัคฆ์นี่ต่อยในศึกนี้สองครั้งติดๆนะครับรวมถึงวันฉลองด้วยนะครับวันที่ห้านี้ก็จะต่อยเหมือนกัน มีโปรแกรมเหมือนกัน
ก็เป็นนักมวยแถวหน้าของเมืองไทยแหละครับเอาซ้ายซ้ายครับซ้ายกับซ้ายเจอกัน อ่ามีลูกเล่น
ควักกวักมือเรียกครับ เพราะว่าไฟแรกเนี่ยวันฉลองไปกวักมือเรียกพันพยัคฆ์ ในช่วงนี้พันพยัคฆ์ถอยอย่างเดียวแล้ววันนั้นทำให้พันพยัคฆ์นี่แพ้ไปเลยครับ ถอยเยอะครับ
มี จิตวิทยาด้วยครับเอาแข้งซ้าย
ไฟนี้เอาใหม่พันพยัคฆ์ก็กวักบ้างครับ วันฉลองนี่กวักพันพยัคฆ์เลยกวักบ้าง โดนเททิ้งลงไป
อย่ายุบอย่าถอดนะครับพันพยัคฆ์ถ้าเจอนักมวยรุ่นพี่บดเบียดแบบนี้
แกเป็นมวยสไตล์ถอยหลังเลยครับแต่ถอยแล้วมีแข้งโต้ครับ วันฉลองพยายามหวดซ้ายอัดลำตัวเข้ามาครับ รูปร่างเนี่ยเสียเปรียบเยอะครับ โอ้ไปโดนเขี่ยลูกนี้อีก
ลูกนี้ฉลาดเหลือเกินพันพยัคฆ์รู้จังหวะแกว่าวันฉลองกำลังจะตีครับเกี่ยวล่างเลยล้ม เอาเดินเข้ามาบิดล้มลงไป
โอ้โหทับอีกแล้วครับ
วันฉลองอยู่ล่างครับ
เรื่องนี้เรียกว่างานเข้าเลยครับวันฉลอง
เอาเดินเข้ามาใหม่ครับไม่ถอดอยู่แล้วโดนซ้ายโอ้โหแกเตะแต่ละทีครับระบมแทน เอาเดิน วันนี้ยับขวาของพันพยัคฆ์ทำได้ดีครับดูครับหมัดฉก หมัดหน้าของพันพยัคฆ์ครับแม่กระแทกเข้าไปเต็มหน้าวันฉลองหลายหมัดแล้ว เอาเดินต่อครับไม่มีถอดใจอยู่แล้วครับเจ้าของฉายาซ้ายอันธพาลซ้าย เอา
พยายามเตะสูงมากครับแต่ ความสูงของพันพยัคฆ์ก็ยังกันได้อยู่
ให้ดูจังหวะการป้องกันตัว ล็อกไว้เลยครับ ถ้าล็อกไว้แบบนี้นี่พี่หลอของเรานี่ก็ทำอะไรไม่ได้ เอาดันเข้าไป ตีซ้าย แหมตีไม่เจ็บ พันพยัคฆ์ไม่ไม่แสดงอาการเจ็บเลยครับ โดนหมัดด้วยครับเอ้ามีอาการครับ ตอนนี้
เกี่ยวแล้วเกี่ยวยังไง
โอ้นิ่งไปแล้วครับวันฉลอง
นี่ครับต้องขวางไว้ก่อนครับพันพยัคฆ์ได้ทีแล้วครับ
โอ้โหหยุดเลยครับ
ไม่น่าเชื่อครับแหมจังหวะ
อาจจะโดนสะสมมาเยอะครับวันฉลอง
และเดินต่อครับเป็นรองเยอะเพราะเสียงเชียร์นี่เงียบไปแล้วครับ
อือหือ วัน
ไฟนี้นะบอกว่าเจ็บช้ำพอสมควรครับสำหรับวันฉลอง
กลับไปนี่นอนหยอดน้ำข้าวต้มอยู่หลายวันนะครับถ้าเจ็บแบบนี้เนี่ย
ครับ
โอ้พันพยัคฆ์แกดักมาแต่ละทีครับเจ็บเจ็บ ทั้งเข่าทั้งหมัด ไฟนี้แสดงเห็นเลยครับว่าพันพยัคฆ์นี่มีหมัดครับดูครับหมัดแยบ
นี่ครับ หมัดแย็บนี่ไม่ได้หนักมากแต่ว่าทำให้รำคาญเลยครับเตะซ้ายด้วยครับตู่ถีบหน้าอีก มีครบเลยครับ
โอ้โห
หมัดตู้ครับหน้าสั่นเลยครับวันฉลอง
แม่ สอนมวย
พยายาม เข้ามาดูลำตัวก็โอ้โห ล้มมาอีกครับวันฉลอง
ไฟนี้ต้องบอกว่าโดนพันพยัคฆ์สอนมวยเลยครับ หมดยกที่สี่ครับ อือหือพี่ขาวของเราครับ
ดูครับเสียงสาวๆกรี๊ดกราดครับ
ต้องแก้แล้วครับทีมงาน พี เค แสนชัย
แก้ยังไงดีครับเพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้ต้องได้นับได้น็อกเลยครับ
สามนาทีสุดท้าย
ยกสุดท้ายด้วย
มีหมัดมีศอกครับวันฉลอง ไม่แน่เหมือนกันครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาครับเจอกับโชคปรีชาที่ช่องเจ็ด เหลืออีกไม่กี่วินาทีครับแกเตะก้านคอน็อกมาแล้วครับ
ครับ เจ็ดวิแล้วนะครั้งนั้นเนี่ย
แต่วันนี้ ประมาณนั้น
เจ็ดวิในตำนานครับ
วันนี้กับวันนั้นจะเหมือนกันหรือเปล่าเอ้า
โอ้ยโอ้โห อันนี้ก็ประมาณเจ็ดวิในยกที่ห้าครับ
โอ้โหโดนบวกศอกครับเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหมึนใส่หัวเลยครับ พี่หลอง จะเดินเข้าไปสอกเขาครับ
เปิดหน้าเปิดตาไปหน่อยครับ
ดูภาพช้าครับ ไปต่อยหมัดเขาครับ โดนโอ้โหศอกซ้ายครับ
โอ้โห
หงายเลยครับสำหรับ วันฉลอง พี เค แสนชัยมวยไทยยิม
กรรมการนับแล้วมองครับมองว่าไม่ไหวครับดูจากสีหน้าสีตา
กรรมการขวัญนับได้แค่ห้าหกเท่านั้นนะครับพอดีกว่า นี่ครับ พันธ์พยัคฆ์ จิตรเมืองนนท์ครับ ศึกลุมพินีแชมเปี้ยนกับไกลในวันที่ห้ากันยายนนี้เขาไปแน่นอนนะครับ
เจอกับของจริงพระจันทร์ฉาย
โอ้แต่รูป
ปอเพชรน้ำทอง
รูปร่างแกก็ได้เปรียบนะสำหรับพันธ์พยัคฆ์เนี่ย แต่ว่า
พันพยัคฆ์ตอมหนักด้วย
ต้องบอก